Test เครื่องก่อนส่งมอบนะครับ เอ่อ ของแถมนะครับยันส่วนเป็นยันส่วนตายนะครับ หัวจับดอกสว่านนะครับ ชุด ด้ามมีดสวมเร็วนะครับเวอร์เนีย แล้วก็ชุดด้ามมีดนะครับเจ็ดด้าม เม็ดสองกล่องครับ ฟันกับทีชักประแจแล้วก็กล่องเครื่องมือนะครับ ของแถมครบนะครับตัวนี้รันเครื่องมาสามชั่วโมงแล้วนะครับ เดินออโต้นะครับ ออโต้เดินปกตินะครับเสียงนิ่มครับ เครื่องสมบูรณ์ครับพร้อมส่ง นะครับเดี๋ยว test ต่ออีกสักชั่วโมงสองชั่วโมง ก็แพ็คสินค้า ส่งรูปลูกค้า ส่งรูปให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ